ทำอะไรอ่ะ นายเป็นคนให้ดอกไม้อาจารย์อลิสาเหรอ
เออแล้วไงวะ
คิดบ้าอะไรอยู่วะ
นี่ แกมีปัญหาอะไรวะ
เฮ้ยนายคิดหน่อยดินี่มันอาจารย์กับลูกศิษย์นะเว้ยมันใช่เหรอ
แล้วไงวะ แกเป็นอะไรแกไม่ชอบเลยพี่เขาลักหนา ฉันเห็นแกอคติเหลือเกินนะเว้ย
ไม่ได้อคติเว้ย
มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรครับพี่
แล้วเถียงอะไรกันอยู่
อ๋อ เปล่าครับ
อาจารย์อลิสา ผมมีเรื่องอยากจะขอคุยกับอาจารย์ด้วยหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
ครูอลิสาครับผมได้เห็นคลิปที่ครูอลิสาสอนเด็กๆแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอบอกตามตรงว่าผมไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูอลิสากำลังทำอยู่เลยครับ
หนูเข้าใจทุกอย่างค่ะอาจารย์ แต่นั่นเป็นวิธีการสอนของหนูค่ะ
เปิดเพลงให้เด็กฟังเนี่ยนะเป็นวิธีการสอน
ค่ะ
ผมขอทีได้ไหมครับอาจารย์อาจารย์ช่วยสอนเด็กนักเรียนในแบบที่ชาวบ้านเขาสอนกันได้ไหมครับ
หนูเชื่อว่าในการสอนแบบของหนูจะทำให้เด็กเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ
ขอโทษทีนะที่หัวเราะเยอะนิดหนึ่ง ถ้าครูอลิสาคิดว่าวิธีการสอนของครูอลิสามัน work จริงๆคุณครูอลิสามีอะไรมาพิสูจน์ล่ะครับ
ถ้ามีนักเรียนที่หนูสอนสอบตกภาษาอังกฤษแม้แต่คนเดียว หนูจะยอมให้อาจารย์เซ็นว่าไม่ผ่านการฝึกสอนเลยค่ะ
อืม เอาไงดีนะ เอางี้แล้วกันถ้างั้นผมเป็น อัน ตกลงในคำเสนอของครูอาลิสาก็แล้วกัน ยืนยันตามนั้นนะครับ
มังกร แกรู้เรื่องคลิปการสอนของอาจารย์อลิสาป่ะ
ทำไมเหรอ
มันมีคนถ่ายคลิปไปฟ้องอาจารย์เผ่ากฎ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้เขารู้ไง ว่าที่นี่ไม่ใช่ผับ
โห ทำกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หรือว่า
แกรู้เหรอ ว่าใคร
เมื่อวาน ผมเจอมันกำลังฟ้องอาจารย์อยู่
ใคร
อ่ะ เอากลับไปทำ
อันไหนอะ
ป่าภัย
บ้าอะไรวะ
อาจารย์เขาตั้งใจสอนแล้วแกยังจะเอาอะไรอีกวะ แกจำไม่ได้แล้วจะไม่มีเพื่อนอย่างแกเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ป่าภัยมานี่ดิ
นี่นี่หยุดหยุดหยุด
จะไปไหน
ใจเย็นๆนี่
บ้าของมันวะ
ขนมยี่ห้อนั้นแบบอร่อยมาก
เออวันหลังไปซื้อกันไหม
เออ ดีดีดี
อ่ะ
เอ้า เอ้า
อานา
ทำอะไรคนเดียว อันนา นั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ย
เปล่าอ่ะไม่ได้ทำอะไร
ใช่เปล่า ฉันรู้นะกำลังคิดถึงมารีน่าอยู่สิ
ก็
นั่นไง ชัดเลยชัดเลย
มารีน่าเขาโกรธอานา อานาไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
โอ้แล้วเธอลองไปขอโทษเขาหรือยังล่ะ
เขาโกรธอานามาก ขอโทษไปก็คงไม่หาย
อืม ถ้าขอโทษแบบธรรมดาไม่หาย งั้นก็ลองขอโทษแบบพิเศษพิเศษดูสิ
ยังไงอ่ะ
เอานะ เชื่อใจแพรวเถอะนะ
ห้าโมงแล้วเหรอเนี่ย กลับบ้านได้แล้วปะเดี๋ยวที่บ้านเป็นห่วง
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมไปส่งพี่ก่อน
พี่โตแล้วพี่ดูแลตัวเองได้
ไม่พี่โตแล้วแต่ว่าพี่เป็นผู้หญิงไงผมเป็นผู้ชายเดี๋ยวผมไปส่งดีกว่า